สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรากันนะครับ ก็มาพบกับเรื่องสั้น สาระดีๆ ในหัวข้อของ 3 คำคม 5 คำสอน ที่สุดอมตะของ อาจารย์ศิลป์ พีระศรี มารับฟังกันเลยนะครับ ขอรำลึกถึงอาจารย์ศิลป์ พีระศรี โดยผ่าน 3 คำคมและ 5 คำสอนของท่าน ที่ยังจดจำอยู่ในหัวใจนะครับอย่างไม่มีวันลืมเลือนได้เลยนะครับ 1. นายไม่อ่านหนังสือ นายจะรู้อะไร เป็นคำคมแรก ก็คือถ้าหากคนเราไม่ขวนขวายด้วยความเพียรพยายามแล้ว จะได้ความสำเร็จมาจากไหน การแสวงหาความรู้ก็เช่นกัน หากไม่ขวนขวายแล้ว จะมีความรู้ได้อย่างไร การอ่านหนังสือนั้นถือเป็นการเพิ่มพูนความรู้ หากไม่อ่านจะมีความรู้ที่เพิ่มพูนได้อย่างไรเช่นกัน คำคมที่2 ศิลปะยืนยาว ชีวิตสั้น ในคำคมนี้ได้สะท้อนบอกว่า งานศิลปะไม่ต่างจากสิ่งที่บันทึกเรื่องราว เราสามารถทราบเรื่องราวของผู้คนในอดีต จากงานศิลปะเก่าแก่ เช่น ภาพเขียนบนผนังถ้ำ ซึ่งเคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์ถ้ำมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เราจะเห็นว่าภาพของคนล่าสัตว์ กิจกรรมของมนุษย์ในสมัยก่อนมากมาย ภาพเหล่านี้แสดงให้เราเห็นว่า มนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ดำรงชีวิตอยู่อย่างไรบ้าง ดังนั้นศิลปะจึงมีอายุยืนยาวกว่าชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ในบางยุคก็อาจตายไปแล้ว แต่ศิลปะในยุคสมัยนั้นยังคงมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง คำคมที่3 พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว เป็นคำคมที่สะท้อนความจริงดังคำว่า เวลาและวารีไม่คอยใคร เวลาเป็นสิ่งที่ไม่มีใครห้าม ให้เวลาหยุดเดินได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านอาจารย์ศิลป์ต้องการสอนให้ตระหนักถึงเรื่องความเสียดายของเวลาที่ล่วงเลยไป เมื่อเราอยากทำอะไร ก็จงรีบทำก่อนที่จะสายไป เพราะ พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว ซึ่งเราไม่ได้มีโอกาสทำมันอีกเลย ก็เป็นไปได้ ต่อไปเป็น 5 คำสอนดังนี้ครับ คำสอนที่ 1 อย่าถือว่าเราเป็นคนเก่ง ต้องศึกษาเล่าเรียนอีกมาก ฉันเองก็ยังศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา คำสอนนี้ท่านให้โอวาทกับสนิทดิษฐพันธ์ซึ่งเป็นนักเรียนคนเดียวที่สำเร็จการศึกษาจิตรกรรมในปีนั้น ท่านได้สอนว่าการสำเร็จนั้นทางการศึกษา ไม่ใช่เครื่องวัดการันตีว่า เราเป็นคนเก่ง ส่วนความรู้ที่เรียนมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะเพียงพอ ดังนั้นจึงควรแสวงหาความรู้เพิ่มเติม ให้ตนเองอยู่เสมอ เพราะแม้แต่ท่านเองก็ยังต้องการหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน คำสอนที่สอง ในบรรดาศิลปะด้วยกันดนตรีเป็นสิ่งเร้าอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนได้มากที่สุด เมื่อเรามีนักดนตรีที่มีความสามารถสูง มาบรรเลงในบ้านเรา เราก็ใคร่จะให้ญาติสนิทมิตรสหาย ได้มาร่วมเสพสุนทรียรสกับเราด้วย ท่านได้กล่าวสอนกับคนอื่นซึ่งมีคุณสมเกียรติหอมเอน รวมอยู่ในตอนนั้น ท่านต้องการสอนเรื่องราวของการเผื่อแผ่ การแบ่งปัน ไม่หวงซึ่งกันและกัน โดยท่านเปรียบเปรยกับ การที่มีโอกาสไปฟังดนตรี จากนักดนตรีฝีมือเยี่ยม แล้วก็อยากให้คนอื่นได้ไปฟังด้วย หากเราได้ของดีมา ก็ควรแบ่งปันให้แก่กันและกัน คำสอนที่3พวกเธอต้องเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ก่อน แล้วจึงเรียนศิลปะ ท่านอาจารย์ศิลป์ พีระศรีได้กล่าวสอนกับนักเรียนศิลปะ ที่เพิ่งเข้ามาเรียนในวันแรก ก่อนที่จะเรียนศิลปะ ต้องเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ก่อน เพราะศิลปะเป็นสิ่งรองรับความคิดของมนุษย์ ตัวอย่างเช่นบทเพลง แต่งมาจากความรู้สึกและประสบการณ์ของมนุษย์ ภาพวาดก็ได้จำลองมาจากความคิดและจินตนาการของมนุษย์เช่นเดียวกันเป็นต้น ท่านอาจารย์ศิลป์ได้สอนนักเรียนศิลปะแบบนี้ เพื่อให้พวกเขาเข้าใจว่าการเรียนศิลปะไม่ใช่แค่เรียนเพื่อวาดและระบายสีเป็นเท่านั้น แต่ผู้เรียน ต้องเข้าใจถึงตัวเอง ในฐานะมนุษย์ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะนั้นอีกด้วย คำสอนที่ 4 ศิลปะ ไม่ได้สอนให้วาดรูปเป็น แต่สอนให้รู้จัก การใช้ชีวิต คำสอนนี้ท่านอาจารย์ศิลป์ต้องการสื่อว่า ศิลปะไม่ใช่วิชาที่สอนเพื่อวาดภาพเท่านั้น แต่เป็นการสอนทักษะในการใช้ชีวิตด้วย เราอาจจะสังเกตว่าศิลปิน หรือนักวาดภาพอารมณ์เย็น มีอารมณ์สุนทรี มองอะไรก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้กว่าเขาจะบรรจงวาดภาพได้ ต้องจินตนาการภาพขึ้นมาในหัวก่อน การทำแบบนี้ไม่ต่างจากการไตร่ตรองใคร่ครวญ จึงเริ่มขีดลากเส้นจนกลายเป็นภาพ ชีวิตคนเราก็ไม่ต่างจากการทำงานศิลปะ หากได้ใช้ชีวิตไปโดยไม่ไตร่ตรองใดๆเลย ชีวิตนั้นอาจจะเป็นไปอย่างไร้จุดมุ่งหมาย คำสอนข้อสุดท้ายคำสอนข้อที่ 5 ทุกคนมีความงาม นายต้องค้นให้พบ แม้แต่คนที่ขี้ริ้วขี้เหร่ที่สุด ก็อาจจะมีความงามที่แอบซ่อนอยู่ อาจจะเป็นนิ้วมือ นิ้วเท้า หรือฟัน หรือแม้แต่จิตใจที่งดงามก็ตาม นายต้องค้นให้พบ ท่านอาจารย์ศิลป์ พีระศรีได้กล่าวกับลูกศิษย์คนหนึ่ง เพื่อสอนเรื่องความงดงามของมนุษย์ ท่านได้มองว่ามนุษย์ทุกคนมีความงดงามอยู่ในตัว แม้โดยรวมแล้ว บางคนอาจจะมีรูปร่างที่อัปลักษณ์ แต่อย่างไรก็ตาม มีบางส่วนในร่างกายที่งดงาม แต่ถ้าหากไม่มีเลย จิตใจที่ดีของมนุษย์ผู้นั้น ก็ถือว่าเป็นความงดงามได้เช่นกัน คำสอนนี้แสดงให้เห็นว่า ท่านอาจารย์ศิลป์ พีระศรีนั้น ไม่อยากให้ลูกศิษย์มองมนุษย์ที่มีความงดงามจากเปลือกนอกหรือภายนอกโดยรวมเท่านั้น เพราะมนุษย์ทุกคนต่างมีจุดที่งดงามของตนเอง แม้กระทั่งในเรื่องจิตใจด้วยเช่นเดียวกัน เป็น3คำคมและ5คำสอนที่สุดอมตะจริงๆของท่านอาจารย์ศิลป์ พีระศรี คำคมแรก นายไม่อ่านหนังสือ นายจะรู้อะไร คำคมที่2ศิลปะยืนยาว ชีวิตสั้น และคำคมที่3พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว นอกจากคำคมแล้ว 5คำสอนดีๆครับ คำสอนแรก อย่าถือว่าเราเป็นคนเก่ง ต้องศึกษาเล่าเรียนอีกมาก ฉันเองก็ยังศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา คำสอนที่2ในบรรดาศิลปะด้วยกัน ดนตรีเป็นสิ่งเร้าอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนได้มากที่สุด เมื่อเรามีนักดนตรีที่มีความสามารถสูง มาบรรเลงในบ้านเรา เราก็ใคร่จะให้ญาติสนิทมิตรสหาย ได้มาร่วมเสพสุนทรียรสกับเราด้วย คำสอนที่3พวกเธอต้องเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ก่อน แล้วจึงเรียนศิลปะ คำสอนที่4ศิลปะไม่ได้สอนให้วาดรูปเป็น แต่สอนให้รู้จักการใช้ชีวิต และคำสอนอมตะที่ 5 ทุกคนมีความงาม นายต้องค้นให้พบ แม้แต่คนที่ขี้ริ้วขี้เหร่ที่สุด ก็อาจจะมีความงามที่แอบซ่อนอยู่ อาจจะเป็นนิ้วมือ นิ้วเท้า หรือฟัน หรือแม้แต่จิตใจที่งดงามก็ตาม นายต้องค้นให้พบ 3 คำคมและ 5 คำสอนนั้นเป็นเรื่องราวที่ท่านอาจารย์ศิลป์ พีระศรีได้ถ่ายทอดให้กับเรานะครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณ goodlifeupdate.com และหนังสือ Secret ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง เป็นประโยชน์มากเลยครับ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ให้กับชีวิตเราได้เป็นอย่างดี และขอขอบคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามสาระดีๆ สไตล์ครูธีมาโดยตลอดนะครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรานะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ